สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็อยู่กับช่องจ่าไข่เกษตรชาวบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับจ่าก็จะมา รีวิวเจ้านี่ครับแล้วก็จะบอกถึงคุณภาพของมันครับ ก็เป็นโคมไฟถนนนะครับที่เขาบอก สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับก็เดี๋ยวจ่าจะลองประกอบแล้วก็ให้ชมแสงครับว่า คุณภาพของเขามันจะ ให้เพื่อนๆเผื่อตัดสินใจซื้อนะครับก็จ่าก็จะมารีวิวให้ดูสำหรับอันนี้ก็เป็นโคมไฟถนนแบบ สามดวง นะครับก็ประสิทธิภาพเขาก็ ส่อง ไฟโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็เขาบอกแบตเตอรี่ คุณภาพสูงแล้วก็ ประหยัดไฟก็โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาบอกมันกันน้ำได้ก็แสดงว่าหน้าฝนก็ไม่ต้องห่วงเลยครับกันน้ำเข้านะครับก็เดี๋ยว จ่าจะให้ดูถึงการประกอบแล้วก็แสงไฟแล้วก็ขั้นตอนการทำงานของมันนะครับก็เดี๋ยวไปชมพร้อมกับจ่าเลยครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆเรามาดูกันครับที่ เราแกะกล่องก็จะ รีวิวให้ดูหนึ่งอันนะครับก็จะมีนี่นะครับรีโมทที่เขาให้มาในชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีน็อตอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการประกอบเนี่ยครับ ก็นี่ครับเป็นเจ้าโคมไฟ ถนนที่ เขาใส่กันกระแทกมาให้ นะครับก็นี่ครับ เป็นหน้าตาของมันนะครับก็มีไฟสามดวงนะครับก็ดูความ กว้างเขาก็ประมาณสิบสามนิ้ว นะครับเนี่ยครับก็ประมาณสิบสามนิ้วนะครับความยาวนะครับความยาวส่วนสำหรับความกว้างเขาก็ หกนิ้ว นะครับส่วนความ ยาวของหลอดไฟก็ แปดนิ้ว นะครับ ก็มีปุ่ม off on นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ชาร์จสำหรับ ตอนกลางวัน ก็ประมาณเกือบสิบสองนิ้วครับ นี่นะครับ ความกว้างก็ หกนิ้ว นะครับ ก็นี่ครับเป็นไฟอุปกรณ์ที่ โคมไฟถนน นะครับส่วนอุปกรณ์นี่ก็มีนี่ครับ ขายึด นะครับเป็นขายึดแล้วก็มี น็อต อุปกรณ์มาให้ นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ เจ้ารีโมทนะครับที่เขาให้มาเนี่ยครับเวลาเพื่อนๆจะ ใช้งานอย่าลืมดึง อย่าลืมดึง พลาสติกออกนะครับเพราะเขากัน ถ่านที่ใส่ใน รีโมทมานะครับ ก็เดี๋ยวดูนี่ครับ ดูการทำงานของมันสักเล็กน้อยครับ นี่เดี๋ยวเรา เนี่ยครับเดี๋ยวจะ ก็จะลองปุ่ม off on นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ เราปุ่มนี่ครับ เป็นแสงนะครับคือ เขาตั้งออโต้มาไว้อยู่แล้วนะครับ สำหรับเจ้าโคมไฟดวงนี้ถ้าเรา หงายขึ้นมาทำให้แสงที่ได้รับด้าน บนของโซลาร์เซลล์นี้ได้แสงเขาก็จะติดแบบนี้ นะครับถ้าเรา ทำให้เขาไม่มีแสงไฟเขาจะติดแบบนี้นะครับถ้าเกิดเวลาตอนเช้านะครับไฟเขาก็จะดับเองอัตโนมัติ นะครับ ก็ต้องลองครับสำหรับว่าเขาจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับก็สำหรับสวิตช์ ปุ่มรีโมทนี้ก็จะมี เลขหนึ่งเลขสองเลขสามก็คือ ระดับของไฟนะครับ เนี่ยครับถ้าเรา กดปุ่มลดนะครับไฟระดับไฟเขาก็จะหรี่ลง นะครับ ก็มีห้าระดับครับ นะครับสำหรับลดไฟ นะครับถ้ากดบวกไฟเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับมีห้าระดับแสงก็สว่างเพิ่มขึ้น อย่างนี้นะครับสำหรับตัวบวกลบนี้ นะครับถ้าเราจะกดปิดเราก็กดออฟมันก็จะปิดลักษณะนี้ นะครับอีกรอบนึงครับสำหรับการเปิดกับ ใช้ปุ่ม on เปิดนะครับ สำหรับเขาก็ออโต้อยู่แล้วถ้าแผงโซลาร์เซลล์เขามีแสงไฟเขาก็จะ ดับลง นะครับถ้าเรา ทำให้เขาไม่มีแสงไฟก็จะติด นะครับก็ มีปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนะครับก็ตัวบวกลบนี้ นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวโคมไฟนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกอบนะครับก็สำหรับการประกอบก็ง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็มีเจ้าตัวนี้ครับ เป็นขายึด นะครับเราก็ ใส่เขาเข้าไปแบบนี้ นะครับเพียงแค่นี้นะครับ นี่ เนี่ยครับสำหรับก็ปรับระดับได้นะครับจะสูงต่ำนะครับเขาปรับระดับได้นะครับ นี่สำหรับขาเจ้าตัวนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเขาปรับระดับได้นะครับเราก็จะไปยึดติด กับ โดยใช้นี่เขาแถมน็อตมาเพื่อยึดติดกับพุก นะครับ นี่ครับจ่าก็เปิดแล้วครับสำหรับไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นแบบโคมไฟถนน นะครับก็จ่าก็ปิดไฟ สำหรับใช้สปอตไลท์ด้านบน เอ่อเป็นไฟเสาครับที่ใช้ไฟฟ้าจ่าก็ปิดแล้วครับตอนนี้ก็เปิดไฟแบบโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชมครับก็แบบ สามดวงก็สว่างใช้งานได้เลยครับ ใช้งานแล้วก็มีประสิทธิภาพ ก็สว่างครับ ก็สามารถใช้งานได้ถึงเช้าครับเพราะจ่าก็ลองแล้วครับใช้ได้ถึง เจ็ด ถึงแปด ชั่วโมงนะครับ สำหรับการชาร์จไฟก็ เขาก็ชาร์จเองโดยอัตโนมัติ นะครับคราวนี้ครับเป็นความสว่างที่ จะเอามาให้เพื่อนได้รับชมแล้วก็ตัดสินใจในการที่จะ เลือกซื้อ นะครับ โอ้สว่างใช้ได้เลยครับ ก็ประหยัดไฟด้วยนะครับประหยัดไฟฟ้าเรา ก็เพื่อนๆลองรับชมแล้วก็นำไปตัดสินใจได้ครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าโคมไฟรุ่นนี้นะครับก็ติดตั้งง่ายครับแล้วก็เขาปรับระดับองศาได้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ก็ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการที่จะตัดสินใจซื้อโคมไฟรุ่นนี้นะครับก็รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็เพื่อที่จะคุ้มค่ากับเงินที่เราจะซื้อไป ก็ยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ